สวัสดี มาแล้วนะ สวัสดีภีมในอนาคต จริงๆ ไอคลิปเนี่ยฝากบอกตัวเองในอนาคตน่ะ คิดจะทำตั้งแต่ ก่อนช่วงส่ง port แล้วมั้ง ส่ง port เข้าปีหนึ่ง แต่แบบบอกตัวเอง ในอนาคต10 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยแบบ คุยกับไออ๋องว่าแบบอยากทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ทำสักที ก็ตอนนี้ก็ เป็นเวลาอันสมควร ได้อัดสักที ซึ่งกูก็จะเก๊กทำไมก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร เอากี่ปีเดียว5ก่อนนะสัก5ก็เรียนจบพอดี ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ไม่รู้ว่า ตัวเองจะ ซิ่วไหมตอนเนี้ย ใช่ซิ่วไหมก็ไม่รู้ก็คิดว่าสอบแล้วก็ ดูคะแนนก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะ ถ้าซิ่วก็คงเข้าบริหาร มั้ง แต่ถ้าไม่ซิ่วก็อยู่ที่นี่ต่อไป ก็ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจตัวเองว่าแบบว่า เรียนสายนี้ต่อไปอะไรอย่างนี้มันจะแบบไปทำงานอะไรยังไง ก็เลยยังไม่มั่นใจ แล้วก็นี่ดัดฟันอีกประมาณปีหนึ่งมั้งก็น่าจะเสร็จ ถึงตอนนั้นก็คงจะเสร็จไปนานแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเพิ่มต่อนะ5 ปีข้างหน้าอาจจะ ไม่รู้อ่ะ นึกไม่ออกเลยไม่เห็นภาพ อ๋อใช่ตอนเนี้ย กำลังคิดอยู่ว่า อยากไปตัด skinhead แม่งจะเข้าปะวะ หัวก็โล้นๆอยู่ แต่เดี๋ยวก็อยากลองดูนะ ถึงภีมใน อีก5 ปีข้างหน้า ก็ ไม่รู้ว่า ตอนนั้นจะเหนื่อย หรืออะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็ ขี้เกียจ <laughs> อาจจะยัง แต่ว่าตอนนี้ก็มี เรียนมหาลัยใช่ไหม แล้วก็ซิ่วไอ้ซิ่วเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือหรอก แต่ว่าก็เดี๋ยวจะค่อยอ่าน ดู แล้วก็มีเรียนนิติ นิติเนี่ย อีกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด 2 ปีจะจบ ซึ่งก็จะเป็นเวลาก่อนที่จะได้เห็นคลิปนี้ ก็คือ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าจบนิติแล้วของราม เอ้า เรียนเนติต่อก็ยังทันนะเนี่ย อุ้ย ดำเลยล่ะ แล้วก็มีเรียนภาษาจีน ซึ่งอยากพูดภาษาจีนได้ แล้วก็คิดว่าเป็นการเปิดโอกาสหลายๆด้าน ถ้าพูดภาษาจีนได้ ซึ่งแม่งภาษาอังกฤษมึงยังไม่ได้เลย มึงจะพูดภาษาจีน <laughs> แต่ก็ถือไม่ได้เป็นการปิดกั้นตัวเองในการเรียนรู้มั้ง ก็ดี พูดได้ก็ดี ก็ไม่รู้ว่าอีก 5 ปี กูจะทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเหนื่อยอะ ถ้าเหนื่อยก็สู้ๆนะ ตัวกูในอนาคต แม่งโรแมนติกจัดเลยวะ ก็สู้ๆ ถือว่าได้มีโอกาสทำคลิปนี้ละ ไม่รู้ว่าตัวเองในอนาคตจะทำอะไรอยู่ หรือว่าจะขยันหรือเปล่า ขี้เกียจหรือเปล่า ทำงานอะไรอย่างงี้ เหนื่อยไหม ประตูม่วนจะเป็นไงบ้าง ยาย ย่า ปู่ กงม่า ดอกย่า บ๊อบบี้ จีโน่ ทุกคนจะยังสบายดีหรือเปล่า ลุงป้าน้าอา แค่นั้น 5 ปี เจอกัน บ๊ายบาย